สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกับครูจอยอีกแล้วนะคะ ในหน่วยอาชีพในฝันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอาชีพในฝันกันเลยค่ะ อาชีพแรกนะคะ
Teacher, teacher.
คุณครู
Nurse,
พยาบาล
Doctor.
แพทย์
Policeman, policeman.
ตำรวจ
Post office, post office.
บุรุษไปรษณีย์
Chef, chef.
พ่อครัว
Mechanic, mechanic.
ช่างยนต์
Soldier, soldier.
ทหารบก ค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะมารู้จักสถานที่ทำงานแต่ละอาชีพกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ต่อมานะคะ เราจะมาเรียนรู้สถานที่นะคะ ที่อาชีพต่างๆเนี่ย ที่เราได้ไปทำงานนะคะ ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆลองดูนะคะ อ่า หน่วยอาชีพในฝันใช่ไหมคะ อันนี้คืออะไรคะ วัดค่ะ ต่อมาค่ะ โรงเรียน ต่อมาบ้าน ต่อมาโรงพยาบาล อันนี้อะไรคะ สถานีตำรวจค่ะ และสุดท้ายเลยค่ะ ตลาดค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีรูปสัญลักษณ์นะคะ มาให้เด็กๆดูว่ารูปนี้จะไปสถานที่ใด เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันนะคะ รูปแรกค่ะ รูปอะไรคะ พระค่ะ พระบิณฑบาตอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่วัดค่ะ ต่อไปนะคะ ตำรวจใช่ไหมคะ ตำรวจ ตำรวจผู้หญิงอยู่ที่สถานีตำรวจค่ะ อะไรคะ คุณครูใช่ไหมคะ อ่า คุณครูอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่โรงเรียนนะคะ ต่อไปค่ะ อะไรคะ พยาบาล พยาบาลก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เราก็มาใส่ในช่องโรงพยาบาล ต่อไปนี้ค่ะ ใส่ชุดขาวค่ะ คุณอะไรเอ่ย คุณหมอ อ่า คุณหมอก็อยู่ในโรงพยาบาลทำหน้าที่ดูแลรักษาคนป่วยใช่ไหมคะ ต่อมา ตำรวจ อ่า ตำรวจผู้ชายใช่ไหมคะ ผู้ชาย ตำรวจผู้ชายก็จะออกจับโจรหรือคนที่ทำผิดกฎหมายนั่นเองค่ะ เราก็จะไปที่สถานีตำรวจ อ่า ต่อไปอะไรเอ่ย แม่ค้าขายผลไม้ใช่ไหมคะ อ่า แม่ค้าขายผลไม้อยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่ตลาด นี่เราก็ใส่ไปเลยค่ะ ต่อไปอะไรคะ แม่ค้าเหมือนกัน ดูจากอะไรคะ มีกิโล มีผักใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆก็มาใส่ที่นี่เลยค่ะ ตลาด เอ๊ะ อันนี้ใครนะ เด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ เด็กๆผู้หญิงก็ต้องอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะ นี่อาชีพแม่บ้านก็จะอยู่ที่บ้าน นี่อันนี้คือครอบครัวใช่ไหมคะ อ่า อาชีพแม่บ้านนะคะ เป็นครอบครัวเราก็จะอยู่ด้วยกันเนาะ นี่อันนี้เป็นพ่อแม่นะคะ อาชีพแม่อยู่บ้านใช่ไหมคะ เป็นแม่บ้านก็จะทำความสะอาดบ้าน และเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆก็จะต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดบ้านใช่ไหมคะ อ่า เราก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ อ่า และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เรียนเกี่ยวกับหน่วยอาชีพในฝันนะคะ สถานที่ต่างๆว่ามีอะไรบ้าง ตามนี้เลยนะคะ
หน่วยอาชีพในฝันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย